สวัสดีค่ะ นี่ก็คือผักเสี้ยนที่เราเก็บมาได้นะคะ เราก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สองน้ำสามน้ำก็ว่าไป แต่ว่า อ่า ผักเสี้ยนนี่บ่ได้สกปรกเลยค่ะ เพราะว่าสะอาดดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเราก็มาล้างจักสองน้ำนะคะ บัดทีนี้อันดับแรกเราก็มาใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือ
ล้างใส่เกลือนะคะ น้ำแรกนะคะ เราก็เอาขึ้นมานะคะ เบิ่งความสวยความอวบของนางนะคะ อั่น เราก็เอาขึ้นมาก่อนค่ะ บัดทีนี้ อั่น เอาขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เตรียมน้ำที่สองค่ะ เอาลงน้ำที่สองนะคะ น้ำที่สองเราสิล้างเกลืออีกก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ แต่ครัวอีสานจะล้างเกลืออีกค่ะ แล้วก็เราเอาขึ้นมานะคะ ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็มาพักไว้ค่ะ พักไว้แล้วบัดทีนี้ อันนี้ก็คือที่ได้นะคะ แต่ครัวอีสานเห็นแดดออกนิดนึงค่ะ ก็เลยสิเอามาตากให้มันยุบจักหน่อยค่ะ จักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ บัดทีนี้สองชั่วโมงสามชั่วโมงผ่านไปแล้วก็มาเริ่มคั้นกันเลยค่ะ อ่า โอเคนะคะ อันดับแรกเราก็เอาครึ่งหนึ่งมาก่อนค่ะ แล้วก็เราก็เอา อ่า มาคั้นๆๆๆค่ะ แล้วก็ อ่า ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ อั่น เพื่อสิให้มันยุบลงไวค่ะ ใส่เกลือให้น้ำเขียวๆมันออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือแค่ครึ่ง อันครึ่งแรกนะคะ อันนี้ครึ่งแรกนะที่เอามาคั้นนะคะ อันนี้เราก็คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นไปคั้นไป อันนี้เอาใส่ซิงค์นะคะ ขออนุญาตเพราะว่ามันต้องได้ขมแห้งๆนะคะ แต่ว่าเราก็ อ่า ปั่นซักผ้าพู้นล่ะค่ะ อั่น ย่องๆๆๆให้เขาซักผ้านะคะ อั่น เพราะว่าเราก็สิได้เอามาล้างน้ำอีกคือเก่าค่ะ เราก็คั้นน้ำเขียวมันออกซื่อซื่อค่ะ เห็นบ่คะ เห็นน้ำเขียวมันบ่คะนั่นน่ะ น้ำหืนน้ำอันนั้นเพิ่นนะค่ะเนาะ เราก็เอาครึ่งแรกมาพักไว้ แล้วก็อันนี้ก็คือครึ่งที่สองค่ะ เราก็เอามาคั้นๆๆๆคือเก่าอีกค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือแล้วก็คั้นไปเรื่อยๆค่ะ น่ะเห็นบ่คะ น้ำเพิ่นสิออกมาแล้วค่ะ น้ำเขียวๆน่ะค่ะ อันน้ำหืนเนาะค่ะเนาะ อั่น คั้นคั้นโดยที่บ่คั้นน้ำเขียวออกนี่ จะ จะ จะไม่เป็นคั้นส้มผักเสี้ยนนะคะ จะเป็นอย่างอื่นไปเลยนะคะ อั่น เราต้องเอามาคั้นน้ำเขียวน้ำหืนเพิ่นออกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อั่น ซักผ้าค่ะ คือจั่งซักผ้าเลย <laughs> คือจั่งซักผ้าเลยค่ะ เราก็มาปั้นปั้นปั้นนะคะ บัดทีนี้ อ่า อันแรกกับอันที่สองเอามารวมกัน แล้วก็ครัวอีสานจะเอามาคั้นเกลืออีกรอบหนึ่งค่ะ ให้คักคักเลยเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำเขียวเพิ่นออกจนว่าหมดพู้นล่ะค่ะ อั่น บัดทีนี้เราก็เอามาคั้นคั้นคั้นรวมกันนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ นี่ได้น้อยเดียวหนึ่งค่ะ บัดทีนี้เราก็มาปั้นน้ำออกนะคะ ปั้นน้ำเขียวออกอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วบัดทีนี้เราก็เอามาล้าง เอามาล้างน้ำเปล่านะคะ เบิ่งค่ะเบิ่ง น้ำเปล่าอีกนะคะ ล้างจนว่าน้ำใสพู้นล่ะค่ะ น้ำเขียวเขียวจนใสพู้นล่ะค่ะ อั่น บัดทีนี้เราก็มาเบิ่งว่ามันใสหรือยังก็โอเคนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ น่าจะได้แล้ว เราก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ ปั้นขึ้นมาค่ะ ปั้นขึ้นมาซะก่อนค่ะ จากน้ำ อ่า ที่เราล้างไว้นะคะ ปั้นขึ้นมา บัดทีนี้ อั่น เราก็สิได้เท่าใด สองปั้น สามปั้น สี่ปั้นก็ว่าไป อันนี้ก็คือที่ได้ปั้นมาแล้วค่ะ บัดทีนี้เราก็มาเตรียมที่สิมาคั้นเลยนะคะ คั้นที่ อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็มาใส่ผงนัว ใส่เกลือจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือกล่องที่สิเตรียมไว้ท่าใส่นะคะเนาะ อันนี้ก็คือน้ำข้าวหม่าค่ะ บัดทีนี้ขั้นตอนนี้เราบ่ต้องคั้นหลายก็ได้ค่ะ เราคั้นพอให้เกลือกับผงนัวละลายนะคะ แล้วก็ อั่น เราก็สิมาคั้นพอยั่วๆเยะๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเราคั้นมาแล้วนะคะ เราคั้นมาคักแล้ว แล้วบัดทีนี้เราก็ให้มาคล้ายๆว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราสิกับ คันแล้วแต่ค่ะ เราสิปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นใส่ในกระปุกก็ได้ค่ะ หรือว่าสิเอาไปใส่รอบเดียวเลยก็ได้ค่ะ แต่ครัวอีสานจะปั้นเป็นปั้นนะคะ เพื่อสิบ่ให้มัน เพื่อสิกินง่ายๆค่ะ ตอนที่เราสิมาตักกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนๆๆลงค่ะ แล้วก็น้ำที่เหลือก็เทลงใส่นะคะ แล้วก็คนเบิ่งค่ะ คันเราต้องการน้ำอีก เราก็น้ำเข้ามาเราก็ยังยังอยู่ค่ะ เราก็เติมลงไปค่ะ น้ำเข้ามาให้มันท่วมเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เราก็มาคนอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็คืออันที่สำเร็จเรียบร้อยค่ะ ส้มผักเสี้ยน england นะคะ โอเคค่ะ